สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาพบกันที่ช่องยับแต่สล็อตอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาจัดงบกันที่200 บาท bet 1 บาทกันนะครับทุกคนจ๋าไม่พูดช้าเลยเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะทุกคนเป็นไงกันบ้างสบายดีกันเนาะครับทุกคนจ๋า วันนี้แม่กับแม่เขาเจอกันนะคูณ2เข้ามาดอกแรกคูณ4เข้ามาดอกแรกที่2บาท40ไหลมากันก่อนนะจ๊ะโอ้โห ใครที่ผ่านมาแล้วนะครับทุกคนครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะครับส่วนคำเตือนคลิปนี้นะครับน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18ปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนเด้อมาจ้าทุกคนเจนาเจเข้ามาละ โอ้โห Lucky Ne ko ส่วนมากก็จะสลับเกมไปมากันนะคะทุกคนครับวันนี้เราก็เจอกันรอบ2นะครับช่วงนี้ก็วันนี้ก็จะเริ่มลงคลิป2คลิปแล้วนะครับทุกคนครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะชมไปกันก่อนนะอดฟังสักแป๊บเดียวนะโอ้โห ลงมารู้เรื่องแล้วฟรีเกมจัดไปครับทุกคน อ่าฮะ เพิ่มตัวโอ้โหเพิ่มคูณ2ด้วยมา จัดไป สวย คูณ8ยังไม่เข้ามานะครับ ยังไงอ่ะ3หมุนสุดท้ายนะ เอาได้อยู่5บาท60 สตางค์นะขี้มา เริ่มละ จัดไป ยังไงอ่ะหมุนสุดท้าย เรามาดูเงินรางวัลรวมแล้วกันเถอะครับทุกคนจ๋า โอเคจะเป็นที่เงินรางวัลรวม20บาท80 สตางค์นะครับทุกคน มาไหลไปเรื่อยๆไปยาวๆกันก่อนนะจ๊ะนะเคลียร์เข้ามา คูณ2จัดไป สวย ยังไงอะ ก็ทุกคนนะครับคือคลิปเราปักหมุดไว้ทุกคลิปกันเลยนะครับฝากถอนขั้นต่ำที่100 บาทเท่านั้นนะแล้วก็ตรงลิงก์กิจกรรมรับทุนนะครับทุกคนจ๋าจะเป็นลิงก์เพจ Facebook ทุกคนกดเข้าไปให้เป็นเพื่อนเพื่อติดตามเพจ Facebook ของช่องเราได้เลยนะครับ ชื่อ Facebook เพจ Facebook กับชื่อช่องก็ชื่อเหมือนกันเลยโอ้โหฟรีเกมบ่อยมากเข้ามาแล้ว ฟรีเกมบ่อยมาก คูณ2ยังไงอะ ภาคไปง่วงไปนะทุกคน เริ่มจะเข้ามาอย่าง เดี๋ยวฟรีเกมไม่ได้สักแบบเลยนะ ลองมาละ ซูชิ ยังไงอะ คูณ200ชั้น มารวมกันรวมแล้วกันนะคะทุกคน ต่อไปที่เงินรางวัลรวม8.40 บาท เอามาก่อนนะ เอาเข้ามาแล้ว แซลมอน อะไรมาโอ้โห ยังไม่ไหลมาเลยนะ ปรับเทอร์โบให้มันกระโดดกระเด้งมาดิ มา ใบพัดมา สวย ไปลงมาแล้ว จัดไป เพิ่มเบ็ดเลยเพิ่มเบ็ดเลย มา10เอายังไงคุณสอจัดไปที่ดอกทิ้งที่ชูชี3บาท60 บาท3บาท60 สตางค์ แซลมอนเข้ามาที่24 บาทนะจ๊ะอะไรมาเรื่อยๆละไหลมาเรื่อยๆละ ไหลมาเรื่อยๆละเอา free game free game จะลงมาอีกแล้วหรอ free game จะลงมาอีกแล้วหรอลงลงลงไม่ลงโอไม่ยังไม่ลงนะจ๊ะมาดูเงินรางวัลรวมเรากันเลยนะคะทุกคนจ๋า เรามาดูเงินรางวัลรวมเรากันเลยนะครับ จะไปที่13บาท60 สตางค์นะครับ คิว สวยวายเข้ามายังไงอะเอามาละ เข้ามาเลยสิจ๊ะโอ้โหนะ10อะไรไหมอะไรได้อยู่ มา3 บาทเลย3 บาทเลย ยังไงอะเจ โอ้โหหน้าเอ็มเมื่อกี้เข้ามานะสวยเลยนะ สวยเลยนะสวยเลยนะ รู้เรื่อง free game บ่อยมาก4 รอบ 5 รอบได้แล้วนะเนี่ย ฟรีแล้วก็ฟรีเข้าเถอะ ใจเย็นๆกันนะทุกคน เอ๋ เจเข้ามา ขออีกคูณ2เต็มคำ108 บาทโอ้ยมาแล้ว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 เข้าแล้วมาดูก้อนโตกันเถอะ โอ้โห ต่อไปที่เงินรางวัลเมกะที่108 บาทนะครับทุกคนจ๋า สวย25 บาทเข้ามา ไหลไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ ยังไงอะคูณ2 20นาทีเอาลงมาจัดไปที่36 บาทนาทีลงมาโอ้โหรู้เรื่องเลยที่66 บาทไปพัด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจ้ะทุกคนจ๋าเราก็ได้อยู่นะเมื่อกี้นะสวยเลยนะ สวยเลยเลยนะ จะไปที่เงินรางวัลเมกะที่108 บาทนะครับทุกคนจ๋า สวยเลยเอามาแล้ว มาก้อนโตรู้เรื่องเลยนะ จะไปที่เงินรางวัลก้อนโต60 บาทนะครับ สองมนสุดท้าย เอามาอีกแล้วคูณ22 33 บาทไล่มาดิเอา ทุกคนพักไปหิวข้าวไปนะทั้งง่วง หิวมากเลยตอนนี้ ต่อไปที่เงินรางวัลรวมนะครับ348 บาทขออนุญาตปรับ bet กันเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ปรับ bet มากันเลยทีเดียวนะจ๊ะ bet 50ไปเลยปะ bet 30ไปก่อนนะ มาไหวเข้ามาแล้วที่8 บาทไหลมาไหม คูณ2คูณ4เข้ามาอีก73 บาทอะไรมาละอะไรมาละที่84 บาทเข้ามาเรื่อยๆกันแล้ว จัดไปจัดไปครับทุกคน48 บาทเอาวายลงข้างล่างมาจัดไปที่24 บาทเอาลงมาอีกสวยหรูสวยหรูสวยหรู very good very good พันล้านมาแตกแล้วนะ10มาเต็มเต็ม จัดไปที่1,440 บาท free game ลงมาเองแล้วเหรอดอกนี้จะรัวค่ะโอ้โหไม่เข้ามานะจะ free game แต่ว่าคูณ2เข้ามาไม่เป็นไรจ้ะมาดูเงินรางวัลรวมโอ้โห 3,500 เลยเหรอแรงเลยเหรอ จัดไปกันเลยนะคะทุกคนจ๋า สวยมากลั่นมาลั่นมาเลยลั่นมาเลย ต่อไปที่เงินรางวัล super mega ที่ 3,570 บาทนะคะทุกคน โอ้โหมา มาอีก มาอีก ปรับเทอร์โบนะเนี่ยอ่าฮะ รัวๆเลยสับๆเลยนะ สับๆเลยนะ สวยเลยนะเอามา จัดไป ปรับเบนมา50เลย เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยยังไง คูณ2จัดไป100 บาท เอามา ไหลมาอีกดอกโอ้โหที่40 บาทนะครับทุกคน เริ่มเลย ตอนโตเข้ามาอีกดอก จัดไป58 บาท เทอร์โบแป๊บ มา เริ่มเลย4 10ไหลมาอะไรมาเข้าโอ้ย เข้าไปเรื่อยๆกันก่อนนะจ๊ะ50เข้ามา คูณ4 120 บาท ได้พัด เอายังไงอะ คูณ4มาอีกดอก ถัดไปโอ้โห ยังไงอะ โอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับวันนี้ทุนเรา200จัดไปที่ 3,184 เอาแบบหอมปากหอมคอนะครับทุกคนครับส่วนวันนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนนะครับทุกคนครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย